เบาหวาน หนึ่งในโรคกลุ่ม NCD ที่คุกคามคนทั่วโลก จากสถิติในปี 1999 มีจำนวนคนที่เป็นโรคเบาหวาน 189 ล้านคน ปี 2003 มีจำนวนเพิ่มเป็น 324 ล้านคน ปี 2017 เพิ่มเป็น 425 ล้านคน และในปี 2021 มีจำนวนผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มเป็น 537 ล้านคน ซึ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นทวีคูณ คาดการณ์ว่าในอีก 7 ปีข้างหน้า ในปี 2030 จะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น 643 ล้านคน คุณรู้หรือไม่ว่าในทุกๆ 5 วินาที จะมี 1 คนเสียชีวิตจากเบาหวาน กลไกปกติก่อนเป็นเบาหวาน จะเริ่มเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ตับอ่อนจะผลิตอินซูลิน เพื่อนำน้ำตาลไปใช้ในเซลล์ต่างๆ เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานให้กับร่างกายไว้ใช้ต่อไป เบาหวานชนิดที่ 1 มักพบกับคนที่มีอายุน้อย เกิดจากความผิดปกติของร่างกาย หรือพันธุกรรม เบาหวานแบบที่ 2 มักเกิดมาจากการกินน้ำตาลมาก หรือบ่อยจนเกินไป ทำให้ตับอ่อนทำงานอย่างหนัก ไม่ได้พักในการผลิตอินซูลิน ระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนปกติจะน้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดระหว่าง 100 ถึง 125 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร มีความเสี่ยงสูงมากในการที่จะเป็นเบาหวานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดของคุณมากกว่า 125 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร นั่นคือคุณเป็นเบาหวาน หากท่านมีอาการเหล่านี้ได้แก่ ชา ปลายมือปลายเท้า เป็นแผลหายช้า หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง หิวบ่อย น้ำหนักตัวลดอย่างผิดปกติ นั่นคือสัญญาณว่าคุณเป็นเบาหวานแล้ว ด้วยนวัตกรรมที่เพิ่มการละลายน้ำสูงถึง 40,000 เท่าของขมิ้นชัน จึงทำให้ช่วยฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมาแข็งแรงขึ้น และกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง การันตีจากรางวัลเหรียญทองในงาน Innovation ของยุโรปในปี 2020 รางวัลเหรียญทองแดงจากมอสโกในงานประกวด Innovation ปี 2022 ผสานสมุนไพรไทยหลายชนิด จึงทำให้น้ำตาลสะสมในเลือดลดลงอย่างเห็นผล ช่วยในการสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้น มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก หรือตรีผลา สมุนไพรไทยช่วยลดน้ำตาล ช่วยฟื้นฟูเบต้าเซลล์ ผักเชียงดา มะระขี้นก พลูคาว ข่ากระบองเพชร ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ ขมิ้นชัน ลูกม่อน เติม INSU หยุดเบาหวาน